เรื่องหมาโจรสลัดผจญภัยเกาะมหาสมบัติ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในท้องทะเลอันกว้างใหญ่มีเรือโจรสลัดลำหนึ่งแล่นท่องไปในมหาสมุทรเรือโจรสลัดลำนี้มีชื่อว่า เดอะ แบล็คฮาวด์ และกัปตันของเรือคือหมาโจรสลัดชื่อ กัปตันแม็ก แม็กเป็นหมาพันธุ์บูลด็อกที่กล้าหาญและฉลาดแต่ก็มีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเขามีลูกเรือที่ซื่อสัตย์และพร้อมผจญภัยไปกับเขา วันหนึ่งในขณะที่พวกเขากำลังเลื่องเรื่องไปตามทะเลแม็กได้พบกับแผนที่เก่าแก่ที่ถูกซ่อนอยู่ในขวดแก้วแผนที่นี้นำทางไปยังเกาะมหาสมบัติที่มีชื่อเสียงว่าเป็นที่ซ่อนของสมบัติล้ำค่าแม็กและลูกเรือตื่นเต้นมากและตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังเกาะนั้น ฟังนะพวกเรา เราได้เจอกับแผนที่ที่นำทางไปยังเกาะมหาสมบัติ เราจะไปผจญภัยและหาสมบัตินั้นกัน แม็กประกาศด้วยความมุ่งมั่น ลูกเรือทั้งหมดตะโกนเสียงดังอย่างตื่นเต้น โอ้โห ไปผจญภัยกันเถอะ การเดินทางของพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องเผชิญกับคลื่นทะเลที่โหมกระหน่ำและพายุฝนที่โหมกระหน่ำ แต่ด้วยความกล้าหาญและความสามัคคีของทีมพวกเขาสามารถผ่านอุปสรรคทั้งหมดไปได้ เมื่อพวกเขามาถึงเกาะมหาสมบัติ พวกเขาพบว่าเกาะนี้เต็มไปด้วยป่าเขียวชอุ่มและภูเขาสูง พวกเขาเริ่มเดินทางสำรวจเกาะตามแผนที่ที่พบ พวกเขาเจออุปสรรคมากมายเช่นงูพิษที่ซ่อนอยู่ในป่าและสะพานที่ขาดหายไปแต่ด้วยความฉลาดและความสามารถในการทำงานร่วมกันพวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงถ้ำใหญ่ที่เป็นที่ซ่อนของสมบัติภายในถ้ำเต็มไปด้วยทองคำเพชรและสมบัติล้ำค่าอื่นๆมากมาย พวกเขารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก เราทำได้ เราเจอสมบัติแล้ว ลูกเรือตะโกนเสียงดัง แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเก็บสมบัติแม็กเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืดของถ้ำเขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบและพบว่ามีหมาป่าชราที่อาศัยอยู่ในถ้ำนี้มานานหลายปีหมาป่าชราเล่าให้แม็กฟังว่าตนเองเคยเป็นโจรสลัดมาก่อนแต่หลังจากสูญเสียลูกเรือและเรือเขาก็ถูกทิ้งให้อยู่ในถ้ำนี้เพียงลำพัง แม็กฟังเรื่องราวของหมาป่าชราและรู้สึกสงสารท่านต้องการกลับไปยังบ้านของท่านหรือไม่ แม็กถามด้วยความเมตตา หมาป่าชรายิ้มและตอบว่า ฉันฝันถึงการกลับบ้านมานานแล้ว แต่ฉันไม่มีเรือและลูกเรือที่จะช่วยฉัน แม็กหันไปหาลูกเรือของเขา พวกเราเรามาช่วยหมาป่าชรานี้กลับบ้านกันเถอะ ลูกเรือทั้งหมดเห็นด้วยและพวกเขาช่วยหมาป่าชราขึ้นเรือพวกเขานำสมบัติที่เจอแบ่งกันเล็กน้อยและใช้บางส่วนเพื่อซ่อมแซมเรือของหมาป่าชรา ในที่สุดพวกเขาก็สามารถพาหมาป่าชรากลับบ้านได้ เมื่อพวกเขากลับมาถึงท่าเรือหมาป่าชราได้พบกับครอบครัวของเขาที่รอคอยเขากลับมาอย่างยาวนานแม็กและลูกเรือได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและได้รับคำขอบคุณมากมาย แม็กและลูกเรือของเขาเรียนรู้ว่าสมบัติที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำหรือเพชรแต่เป็นการช่วยเหลือและการทำความดีให้กับผู้อื่นการผจญภัยในครั้งนี้ทำให้พวกเขาเข้าใจว่าความเมตตาและการร่วมมือกันเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุด ข้อคิดสมบัติที่แท้จริงในชีวิตไม่ใช่สิ่งของที่มีค่าแต่เป็นการทำความดีและการช่วยเหลือผู้อื่นความเมตตาและการร่วมมือกันจะทำให้เราสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่นได้อย่างแท้จริง